ทยอยทักกันนะครับพี่อาร์ม นะครับมีใครบ้างหลายๆคนเลยนะครับที่ยังไม่ได้ทักได้ทายกันแต่ก็เดี๋ยวจะทยอยพี่น่านเมืองนนท์ นะครับกราบสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> นะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับที่เราจะมาคุยถึงก็มันก็จะเป็นเรื่องของช่องพี่หลวงด้วยนะครับที่วันนี้แกก็ขึ้นหัวข้อมา ก็สนุกดีถ้าทางหน้าได้ลุ้นเนี่ยนะคุณเซน นะครับ คลิปวันนี้นะครับ <coughs> ผมได้ลงเอาไว้ก็นะครับมีเรื่องม็อบที่เขาจะจ่อจะขยับไปบ้านฮุนเซนเสียงเสริงไม่ค่อยดีแล้ว นะฮะเสียงเสริงก็ไม่ค่อยจะดี นะครับแล้วเรื่องการประเดิมทำรั้วนี่ก็เหมือนกันนะครับกองทัพเรือ โดยยิ่งแม่ทัพเรือแกก็ไปดูหมุดเขตหมุดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็คงจะได้เตรียมตัวที่จะ <coughs> ได้สร้าง น่าจะได้ทำเป็นจุดแรกนะครับจันทบุรีตราดเนี่ยน่าจะได้ทำเป็นจุดแรกก็คงจะได้แซงโค้ง กองทัพภาคที่สอง แหมไอตอนรับธงรับเทิงนี่เข้มแข็งอึชอึชอัสรับธงเข้มแข็ง ก่อนมารับตำแหน่งข่าวเขิวก็กระพือเลยบอกโอ้โหนะแม่ทัพคนนี้เขาไม่ธรรมดานะ หนักกว่าแม่ทัพกุ้งอีกไอเราก็คิดว่าเราคิดว่าราชสีมารับตำแหน่งอยู่ไปอยู่มาตาย กลายเป็นแมวซะอย่างนั้นเลยอะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็มีแม่ทัพอ่อนช้อยบ้างก็ดี มันอาจจะทำให้บรรยากาศนะครับทางชายแดนนะเจ๊หงสวัสดีนะครับ เราก็อาจจะได้ บรรยากาศที่ดีขึ้นอาจจะ ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนั่งเจรจาแม่งกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแม่ทัพกุ้งตัวเล็กๆแต่ดุดันนะครับแม่ทัพคนนี้เป็นไงครับดูมาแล้วข่าวกระพือวาสนานาร่วมนี่พูดกันจังเลยบอกโอ้โหคนนี้ดุดุมากเลยคนนี้โตมาสายนี้เลยอ่ะ คนนี้เดินไปไหนเขมรสะดุ้ง ไม่สะดุ้งได้ไงอ่ะยื่นหนังสืออย่างเดียวเลยประท้วงประท้วงครับประท้วงครับประท้วงครับประท้วง แม่พอมาสัมภาษณ์บอกผมจะไม่ยอมเสียดินแดนแก่ประเทศ ให้กับคนอื่นนะ ผมต้องรักแผ่นดินของเรานะพอถึงเวลาจริงเป็นไง เราต้องเจรจาเขาก่อน ถ้ากูได้แม่ทัพแบบนี้มาทำงานนะ ไม่ต้องมี กูว่าผู้บังคับกองพันก็พอแล้ว <coughs> ไม่ต้องมีแม่ทัพหรอกถ้าอย่างเงี้ย เอาผบ.พันมาคุย หรือไม่ก็เอาผู้บัญชาการกองกำลัง อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่แถวๆนั้นน่ะ สักกองหนึ่งเอาไปคุยได้ไม่เป็นไรไม่ต้องมีแม่ทัพไม่ต้องมี เพราะว่าเราไม่ได้รบกับเขาไง เราใช้การเจรจา ซึ่งทุกอย่างก็ต้องจบการที่เจรจาแล้วจะมีแม่ทัพไปทำไม มีมาให้นั่งกินเปลืองภาษีหรือยังไง หรืออะไรดี เดี๋ยวจะมาถามกูอีกบอกไอ้เหี้ยนี่มึงไปรบกับมึงจ้องจะรบกับเขาอย่างเดียวกูไม่ได้จ้องจะรบกับเขาอย่างเดียวไอ้คนที่จ้องจะรบมึงถามพลเอกรังสีนู่นไอ้นั่นขานก็จ้องจะรบ กูไม่ได้จ้องรบ กูจ้องที่จะดูว่าเขามาทำอะไรสิ่งที่เขาพูดในวันนั้นกับสิ่งที่เขาทำในวันนี้ คือพูดง่ายๆว่าแม่งจ้องจะซื้อเวลากันอย่างเดียว MOU ก็จ้องจะซื้อเวลา ใช่ไหมพอมาเขตพอมาเรื่องของหมู่บ้านบ้านหนองจานมาบ้านหนองย่าแก้วมาเรื่องตาเมือนทมมาเรื่องนู้นแม่งซื้อเวลาอย่างเดียวบอกอ๋อเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูบอกแล้ว ไอ้คนที่บอกมาเป็นเสือเลยมาเป็นพยัคฆ์เลยมาเป็นราชสีห์เลยมึงเชื่อกูเถอะ ทุกตัว ทุกตัวพอแม่งมีตำแหน่งแห่งหนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเป็นไงเดี๋ยวเราคุยกัน มึงต่อให้มึงเปลี่ยนแม่ทัพอีกคนนึงมันก็มาแบบนี้แหละ มึงที่มึงเห็นโอ้โหทำไมไม่ใช่รองแม่ทัพคนนี้วะไม่ใช่รองแม่ทัพคนนี้วะ มึงต่อให้ใครมาก็คุยหมดแหละไอ้เหี้ยไม่ต้องไปคิดเยอะไอ้สัตว์จบ จริงไหมพี่ลาซัต พี่กำพันธ์สวัสดีนะพี่โป้ A31 นะฮะ จริงไหม มึงเอาใครมาเป็นแม่ทัพแม่งก็คุยอย่างเดียวอะ ถ้าไม่คุยมึงจะให้มันยืนชักว่าวไงไอ้เหี้ยจริงป่ะ <laughs> เดี๋ยวกูเติมแก๊สแป๊บนะไอ้เหี้ยเสียงกูก็ไม่ค่อยดีด้วย นะครับเฮียหิมสวัสดีนะ ใช่ไหม ไอทหารเรือนี่กูว่าโอ้โหทรงไม่ค่อยดีทรงไม่ค่อยดีไอ้เหี้ยอย่างน้อยผลงานเขาก็ออกมาคืออย่างน้อยนะพี่ราชาไร้นามนะ อย่างน้อยทหารเรือเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เรื่องไม่ได้เอาเลยนะเฮ้ยไปไปมามายังเดินไปดูหลักหมุดประเทศนะยังบอกเฮ้ยเดี๋ยวเอาตรงนี้เลย เดี๋ยวไปเอาพวกรังวัดมาวัดกันเลยแล้วก็ทำตรงนี้เพราะตรงนี้มันคุยกันจบแล้วทำได้ก็เริ่มต้นทำกันก่อนเลยนะครับขอบคุณพี่ชัยพงศ์สำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ นะจริงไหมครับพี่คนสองเลพี่ SK ถูกต้องไหมไอ้เหี้ยไปไปมามาแม่งทหารเรือแม่งไวกว่าอีก ไอ้กองทัพภาคสองคือจบไปแล้ว มันทำได้ตั้งหลายจุด เงินก็มีแล้วอะไรทุกอย่างก็มาหมดแล้วแต่เดี๋ยวเราต้องเจรจากันก่อน <coughs> เพราะเราจะทำในจุดที่เราตกลงกันได้เนี่ยเราก็ต้องคุยกับเขา ไม่ใช่อยู่ๆเราจะไปทำเองไม่ได้ เราเกรงใจเขาถามว่าเกรงใจเรื่องอะไรเอ้ามึงไม่เกรงใจฮุนเซนเดี๋ยวมันเปิดเผยชื่อขึ้นมาเนี่ย รุ่นพี่กูทั้งนั้นเลยนะ <laughs> จริงจริงว่า แบบมันมีนายพลอดีตนายพลทหารเรือคนหนึ่ง ไม่กี่วันมาเนี้ย จริง ไม่กี่วันมาเนี่ยนั่งออกรายการทีวีให้สัมภาษณ์เรื่อง MOU 43 เนี่ยนะครับขอบคุณพี่ยุทธนาและกับพี่โยโย่นะครับขอบคุณนะฮะ สำหรับสติกเกอร์นะครับ พี่เพนต้าแมนนะครับเพชรแมนสวัสดีนะฮะ จริงว่า